การรับผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่ Admission of a new partner อาจเกิดจากห้างหุ้นส่วนมีความต้องการเงินทุนเพิ่มเพื่อใช้ในการขยายกิจการมีความต้องการบุคคลที่มีความรู้ความสามารถเพื่อช่วยบริหารกิจการมีผู้สนใจจะเข้าร่วมลงทุนเนื่องจากห้างหุ้นส่วนมีผลการดำเนินงานอยู่ในเกณฑ์ดีและมีแนวโน้มที่จะเติบโตในอนาคตหรือผู้เป็นหุ้นส่วนบางคนต้องการขายส่วนได้เสียของตนที่มีอยู่ในห้างหุ้นส่วนเนื่องจากไม่ประสงค์จะร่วมหุ้นอีกต่อไป ในการรับผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่เข้ามาในห้างหุ้นส่วนจะต้องได้รับความยินยอมจากผู้เป็นหุ้นส่วนเดิมของห้างทุกคนเนื่องจากผู้เป็นหุ้นส่วนทุกคนต้องร่วมกันรับผิดชอบในหนี้สินของห้างและต้องร่วมกันบริหารงานของห้างให้บรรลุตามเป้าหมายที่วางไว้เมื่อตกลงรับผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่ในทางบัญชีก่อนที่จะรับหุ้นส่วนใหม่จะต้องปรับปรุงสินทรัพย์และหนี้สินจากมูลค่าตามบัญชีให้เป็นราคาตลาดหรือมูลค่ายุติธรรมณวันนั้นโดยผลต่างจากการปรับปรุงจะต้องนำไปแบ่งให้กับผู้เป็นหุ้นส่วนเก่าตามอัตราส่วนแบ่งกำไรเพื่อให้เกิดความเป็นธรรม ก่อหุ้นส่วนเก่าเพราะหากไม่มีการปรับปรุงก่อนรับหุ้นส่วนใหม่เข้าหุ้นส่วนใหม่ก็จะมีสิทธิ์ในสินทรัพย์ที่มีอยู่ก่อนวันรับหุ้นส่วนใหม่ด้วยการรับผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่กระทำได้2วิธีคือ 1. ผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่ซื้อส่วนได้เสียจากผู้เป็นหุ้นส่วนเดิม ผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่อาจจะซื้อส่วนได้เสียทั้งหมดหรือบางส่วนจากผู้เป็นหุ้นส่วนเดิมเพียงคนเดียวหรือซื้อส่วนได้เสียจากผู้เป็นหุ้นส่วนทุกคนโดยผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่จะชำระเงินให้แก่ผู้เป็นหุ้นส่วนเดิม โดยตรงในราคาที่ตกลงกันบันทึกบัญชีเมื่อมีการซื้อสิทธิ์ส่วนได้เสียนี้ให้บันทึกโอนบัญชีทุนของผู้เป็นหุ้นส่วนเดิมคนเดียวหรือหลายคนไปยังบัญชีทุนของผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่ตามมูลค่าที่ปรากฏในบัญชีวิธีการบันทึกบัญชีการรับหุ้นส่วนใหม่มี2วิธี คือ 1. วิธีโบนัส2. วิธีค่าความนิยมมีผู้เป็นหุ้นส่วนซื้อส่วนได้เสียจากผู้เป็นหุ้นส่วนเดิมคนใดคนหนึ่งเพียงคนเดียว ตัวอย่างที่ 4.1 กุ้งหอยและปูเป็นหุ้นส่วนในห้างหุ้นส่วน3ทะเลมีทุน 30,000 บาท 60,000 บาทและ 60,000 บาทตามลำดับตกลงแบ่งรายขาดทุน 1 2 2 ในวันที่ 1 มกราคม 25x1 ผู้เป็นหุ้นส่วนตกลงรับปลาเข้ามาเป็นหุ้นส่วนใหม่โดยให้ปลาซื้อส่วนได้เสียจากปูเศษ1/2ในราคา 37,500 บาทปลาจะได้รับส่วนแบ่งกำไรขาดทุนในอัตราเศษ1/5สำหรับผู้เป็นหุ้นส่วนเดิมยังคงได้รับส่วนแบ่งกำไรขาดทุนในอัตราเดิม การบันทึกบัญชีวิธีโบนัส ห้างหุ้นส่วนจะบันทึกโอนทุนของผู้เป็นหุ้นส่วนเดิมให้แก่ผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่ตามอัตราส่วนในทุนที่ตกลงกันและบันทึกการโอนทุนตามมูลค่าที่ปรากฏในบัญชีโดยไม่คำนึงถึงจำนวนเงินที่ผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่ตกลงจ่ายให้แก่ผู้เป็นหุ้นส่วนเดิม บันทึกบัญชีวิธีค่าความนิยม ค่าความนิยมเกิดจากผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่จ่ายเงินเป็นจำนวนที่แตกต่างจากจำนวนส่วนได้เสียที่ผู้เป็น หุ้นส่วนใหม่ซื้อจากหุ้นส่วนเดิม กรณีที่ 1 ผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่จ่ายเงินเป็นจำนวนที่สูงกว่าส่วนได้เสียที่ได้รับ กรณีนี้จะบันทึกค่าความนิยมโดยเฉลี่ยให้แก่ผู้เป็นหุ้นส่วนเดิมตามอัตราส่วนแบ่งกำไรขาดทุนเดิมจากตัวอย่างที่ 4.1 ปลาจ่ายเงินซื้อส่วนได้เสียในห้างหุ้นส่วนจำนวน 37,500 บาทเพื่อให้มีส่วนได้เสียในห้างหุ้นส่วนเศษ1/5ของส่วนได้เสียทั้งหมดของห้างหุ้นส่วน การคำนวณค่าความนิยม จำนวนเงินที่หุ้นส่วนใหม่จ่ายซื้อส่วนได้เสีย 37,500 หักส่วนได้เสียที่ผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่มีในห้าง 37,500 หารอัตราส่วนได้เสียที่ผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่มีในห้าง เศษ1ส่วน5 0.20 ค่าความนิยม 37,500 กรณีที่ 2 ผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่จ่ายเงินเป็นจำนวนที่ต่ำกว่าส่วนได้เสียที่ได้รับกรณีนี้จะบันทึกค่าความนิยมให้แก่ผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่ จากตัวอย่างที่ 4.1 ปลาจ่ายเงินซื้อส่วนได้เสียในห้างหุ้นส่วนจำนวน 27,000 บาท เพื่อให้มีส่วนได้เสียในห้างหุ้นส่วนเศษ1ส่วน5ของส่วนได้เสียทั้งหมดของห้างหุ้นส่วนการคำนวณค่าความนิยม ส่วนได้เสียที่ผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่มีในห้าง 150 00015 30,000 หักจำนวนเงินที่จ่ายซื้อส่วนได้เสีย 27,000 คงเหลือ 3,000 หารอัตราส่วนได้เสียของผู้เป็นหุ้นส่วนเดิมหลังรับหุ้นส่วนใหม่ 0.80 ค่าความนิยม 3,750 กรณีผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่ซื้อส่วนได้เสียจากผู้เป็นหุ้นส่วนเดิมมากกว่า 1 คน ตัวอย่างที่ 4.2 เมตตาและกรุณาเป็นหุ้นส่วนกันในห้างหุ้นส่วนธรรมะในใจมีทุนและอัตราส่วนแบ่งกำไรขาดทุนในห้างหุ้นส่วนดังนี้ ทุนเมตตา 150,000 คิดเป็นเศษ2ส่วน5ทุนกรุณา 225,000 คิดเป็นเศษ3ส่วน5เมตตาและกรุณาตกลงรับเอื้อเฟื้อเป็นหุ้นส่วนในวันที่ 1 มกราคม 25x1 โดยเมตตาและกรุณาโอนขายส่วนได้เสียของตนที่มีในห้างหุ้นส่วนให้แก่เอื้อเฟื้อคนละเศษ1ส่วน5ของทุนที่แต่ละคนมีในห้างในราคา 84,000 บาท ผู้เป็นหุ้นส่วนตกลงให้เอื้อเฟื้อได้รับส่วนแบ่งกำไรขาดทุนและมีส่วนในทุนในห้างหุ้นส่วนในอัตราเศษ1ส่วน5ส่วนเมตตาและกรุณาผู้เป็นหุ้นส่วนเดิมตกลงแบ่งกำไรขาดทุนในอัตราเท่าเดิม การบันทึกบัญชีตามวิธีโบนัส เดบิตทุนเมตตา 30,000 ทุนกรุณา 45,000 เครดิตทุนเอื้อเฟื้อ 75,000 การบันทึกบัญชีตามวิธีค่าความนิยม จำนวนเงินที่หุ้นส่วนใหม่จ่ายซื้อส่วนได้เสีย 84,000 หักส่วนได้เสียที่ผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่มีในห้าง 375 000x15 75,000 คงเหลือ 9,000 หารอัตราส่วนได้เสียที่ผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่มีในห้าง เศษ1ส่วน5 0.20 ค่าความนิยม 45,000 2 ผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่นำเงินสดและสินทรัพย์มาลงทุน ในกรณีที่รับหุ้นส่วนใหม่โดยผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่นำเงินสดและสินทรัพย์มาลงทุนทำให้สินทรัพย์และทุนของห้างหุ้นส่วนเพิ่มขึ้นซึ่งผู้เป็นหุ้นส่วนในห้างหุ้นส่วนจะต้องตกลงกันถึงส่วนได้เสียของผู้เป็นนและอัตราส่วนแบ่งกำไรขาดทุนที่จะได้รับในกรณีที่ผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่นำสินทรัพย์อื่นที่มิใช่เงินสดหุ้นส่วนใหม่และอัตราให้ตีราคาสินทรัพย์นั้นด้วยราคาตลาดณวันที่ลงทุน ดังนั้นการบันทึกบัญชีเกี่ยวกับการลงทุนของผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่อาจแยกพิจารณาได้ในแต่ละกรณีดังนี้ 1. การลงทุนของผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่โดยมีส่วนได้เสียในห้างหุ้นส่วนเท่ากับจำนวนเงินลงทุน 2. การลงทุนของผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่โดยมีส่วนได้เสียในห้างหุ้นส่วนน้อยกว่าจำนวนเงินลงทุน 1. คิดโบนัสให้แก่ผู้เป็นหุ้นส่วนเดิม 2. บันทึกค่าความนิยมของห้างหุ้นส่วนให้แก่ผู้เป็นหุ้นส่วนเดิม 3. บันทึกค่าความนิยมและคิดโบนัสให้แก่ผู้เป็นหุ้นส่วนเดิม 3. การลงทุนของผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่โดยมีส่วนได้เสียในห้างหุ้นส่วนมากกว่าจำนวนเงินลงทุน 1. คิดโบนัสให้แก่ผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่ 2. บันทึกค่าความนิยมให้แก่ผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่ 3. บันทึกค่าความนิยมและคิดโบนัสให้แก่ผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่ 4. การลงทุนของผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่โดยตกลงให้ตีราคาสินทรัพย์ก่อนรับผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่ 1.2 1 การลงทุนของผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่โดยมีส่วนได้เสียในห้างหุ้นส่วนเท่ากับจำนวนเงินลงทุน ในการลงทุนของผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่โดยมีส่วนได้เสียในห้างหุ้นส่วนเท่ากับจำนวนเงินลงทุนจะมีผลทำให้สินทรัพย์และทุนรวมของห้างหุ้นส่วนเพิ่มขึ้น หลักการบันทึกบัญชี เดบิตเงินสดสินทรัพย์ 20 เครดิตทุนผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่ 20 1.22 การลงทุนของผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่โดยมีส่วนได้เสียในห้างหุ้นส่วนน้อยกว่าจำนวนเงินลงทุน ผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่ที่เข้าร่วมลงทุนในห้างหุ้นส่วนที่มีกิจการเจริญรุ่งเรืองและดำเนินงานมานานจนมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักและเป็นที่ยอมรับกันโดยทั่วไปอีกทั้งสามารถทำกำไรได้มากเกินกว่าที่ธุรกิจประเภทเดียวกันพึงได้รับผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่จึงต้องจ่ายเงินลงทุนเป็นจำนวนเงินที่มากกว่าส่วนได้เสียที่จะได้รับจากห้างหุ้นส่วน 1. คิดโบนัสให้แก่ผู้เป็นหุ้นส่วนเดิม ตัวอย่างที่ 4.3 เมื่อวันที่ 1 มกราคม 25x1 ทอมและเจอรี่เป็นหุ้นส่วนกันมีทุน 40,000 บาทและ 80,000 บาทตามลำดับแบ่งผลกำไรขาดทุนเท่ากันตกลงรับการ์ตูนเข้ามาเป็นหุ้นส่วนใหม่โดยให้การ์ตูนนำเงินสดมางอทุนในห้าง 56,000 บาทและให้มีส่วนได้เสียในเงินทุนและกำไรขาดทุนในห้างเศษ1/4ทุนของห้างหุ้นส่วนใหม่มีจำนวน 176,000 บาท ทุนห้างหุ้นส่วนใหม่ 176,000 บาท หักทุนห้างเก่า 40,000 80,000 120,000 การ์ตูนนำเงินสดมาลงทุน 56,000 176,000 เป็นโบนัสไม่มี การ์ตูนนำเงินสดมาลงทุน 56,000 บาท ภาพการ์ตูนมีส่วนได้เสียเศษ1/4ของทุนห้างใหม่ 176,000 คูณเศษ1/4 44,000 หุ้นส่วนเก่าได้รับโบนัส 12,000 2. บันทึกค่าความนิยมของห้างหุ้นส่วนให้แก่ผู้เป็นหุ้นส่วนเดิม ตัวอย่างที่ 4.4 เมื่อวันที่ 1 มกราคม 25x1 ทอมและเจอรี่เป็นหุ้นส่วนกันมีทุน 40,000 บาท และ 80,000 บาทตามลำดับแบ่งผลกำไรขาดทุนเท่ากันตกลงรับการ์ตูนเข้ามาเป็นหุ้นส่วนใหม่ โดยให้การ์ตูนนำเงินสดมาลงทุนในห้าง 44,000 บาท และให้มีส่วนได้เสียในเงินทุนและกำไรขาดทุนในห้างเศษ1/4ทุนของห้างหุ้นส่วนใหม่มีจำนวน 176,000 บาท ทุนของห้างใหม่ 176,000 หักทุนห้างเก่า 40 000 80 000 120,000 การ์ตูนนำเงินสดมาลงทุน 44,000 เป็น 164,000 เป็นค่าความนิยม 12,000 การ์ตูนนำเงินสดมาลงทุน 44,000 หากการ์ตูนมีส่วนได้เสียเศษ1/4ของทุนห้างใหม่ 176 000 14 44,000 หุ้นส่วนเดิมได้รับค่าความนิยม 3 บันทึกค่าความนิยมและคิดโบนัสให้แก่ผู้เป็นหุ้นส่วนเดิม ตัวอย่างที่ 4.5 เมื่อวันที่ 1 มกราคม 2561 ทอมและเจอรี่เป็นหุ้นส่วนกันมีทุน 40,000 บาท และ 80,000 บาทตามลำดับแบ่งผลกำไรขาดทุนเท่ากันตกลงรับการ์ตูนเข้ามาเป็นหุ้นส่วนใหม่ โดยให้การ์ตูนนำเงินสดมาลงทุนในห้าง 40,000 บาท และให้มีส่วนได้เสียในเงินทุนและกำไรขาดทุนในห้าง1/5ทุนของห้างหุ้นส่วนใหม่มีจำนวน 176,000 บาท ทุนของห้างใหม่ 176,000 หักทุนห้างเก่า 40,000 80,000 120,000 การ์ตูนนำเงินสดมาลงทุน 40,000 เป็น 160,000 เป็นค่าความนิยม 16,000 การ์ตูนนำเงินสดมาลงทุน 40,000 ผักการ์ตูนมีส่วนได้เสีย1/5ของทุนห้างใหม่ 176,000 คูณเศษ1/5 35,200 หุ้นส่วนเดิมได้รับค่าความนิยมและโบนัส 4,800 1.23 การลงทุนของผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่โดยมีส่วนได้เสียในห้างหุ้นส่วนมากกว่าจำนวนเงินลงทุน ในกรณีที่ผู้เป็นหุ้นส่วนเดิมตกลงรับหุ้นส่วนใหม่โดยให้ผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่นำเงินสดหรือสินทรัพย์มาลงทุนเป็นจำนวนน้อยกว่าส่วนได้เสียที่มีในห้างหุ้นส่วนโดยมีข้อตกลงในผลต่างที่เกิดขึ้นว่าจะคิดเป็นโบนัสให้แก่ผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่หรือคิดเป็นค่าความนิยมให้แก่ผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่หรือคิดเป็นค่าความนิยมและโบนัสให้แก่ผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่ 1. คิดโบนัสให้แก่ผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่ ตัวอย่างที่ 4.6 ทอมและเจอรี่เป็นหุ้นส่วนกันมีทุน 40,000 บาท และ 80,000 บาทตามลำดับแบ่งกำไรขาดทุนเท่ากันการ์ตูนนำเงินสดมาลงทุนในห้าง 32,000 บาท ข้อตกลงในห้างใหม่มีทุน 152,000 บาท และให้การ์ตูนมีส่วนในทุนเศษ1/4ของทุนของห้างและส่วนแบ่งกำไรขาดทุนในห้างด้วย ทุนของห้างใหม่ 152,000 หักทุนห้างเก่า 40 000 80 000 120,000 การ์ตูนนำเงินสดมาลงทุน 32,000 เป็น 152,000 เป็นโบนัสไม่มี การ์ตูนนำเงินสดมาลงทุน 32,000 หากการ์ตูนมีส่วนได้เสียเศษ1/4ของทุนห้างใหม่ 152 0001 4 38,000 หุ้นส่วนใหม่ได้รับโบนัส 6,000 2. บันทึกค่าความนิยมให้แก่ผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่ ตัวอย่างที่ 4.7 ทอมและเจอรี่เป็นหุ้นส่วนกันมีทุน 40,000 บาทและ 80,000 บาทตามลำดับแบ่งกำไรขาดทุนเท่ากันการ์ตูนนำเงินสดมาลงทุนในห้าง 32,000 บาท ข้อตกลงในห้างใหม่มีทุน 160,000 บาท และให้การ์ตูนมีส่วนในทุนเศษ1/4ของทุนของห้างและส่วนแบ่งกำไรขาดทุนในห้างด้วย ทุนของห้างใหม่ 160,000 หักทุนห้างเก่า 40 000 80 000 20,000 การ์ตูนนำเงินสดมาลงทุน 20,000 เป็น 140,000 เป็นค่าความนิยม 20,000 การ์ตูนนำเงินสดมาลงทุน 20,000 หากการ์ตูนมีส่วนได้เสียเศษ1/4ของทุนห้างใหม่ 160 0001 4 80,000 คิดค่าความนิยมให้หุ้นส่วนใหม่ 60,000 3. บันทึกค่าความนิยมและคิดโบนัสให้แก่ผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่ ตัวอย่างที่ 4.8 ทอมและเจอรี่เป็นหุ้นส่วนกันมีทุน 40,000 บาทและ 80,000 บาทตามลำดับแบ่งกำไรขาดทุนเท่ากันตกลงรับการ์ตูนเข้ามาเป็นหุ้นส่วนโดยให้การ์ตูนนำเงินสดมาลงทุนในห้าง 20,000 บาทและมีส่วนได้เสียในเงินทุนและกำไรขาดทุนในห้างเศษ1/2ทุนห้างใหม่มีจำนวน 160,000 บาท ทุนของห้างใหม่ 160,000 หักทุนห้างเก่า 40 000 80 000 20,000 การ์ตูนนำเงินสดมาลงทุน 20,000 เป็น 140,000 เป็นค่าความนิยม 20,000 การ์ตูนนำเงินสดมาลงทุน 20,000 หากการ์ตูนมีส่วนได้เสียเศษ1/2ของทุนห้างใหม่ 160 0001 2 80,000 คิดค่าความนิยมและโบนัสให้หุ้นส่วนใหม่ 60,000 1.2 4 การลงทุนของผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่โดยตกลงให้ตีราคาสินทรัพย์ก่อนรับผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่ในกรณีที่ห้างหุ้นส่วนตกลงรับผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่กิจการควรทำการบันทึกรายการปรับปรุงราคาองค์สินทรัพย์ของห้างหุ้นส่วนก่อนที่จะบันทึกรายการรับผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่เพื่อให้สินทรัพย์สินและทุนของห้างหุ้นส่วนมียอดที่ถูกต้องณวันที่รับผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่